สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังตังยง นะคะวันนี้นะคะแม่ควานก็จะมาเล่านะคะประวัติความเป็นมานะคะของพี่ทาโร่นะคะและก็โอเล่นะคะ ประวัติความเป็นมานะคะของพี่ทาโร่นะคะและโอเล่นะคะ แต่ก่อนนะคะ บรรพบุรุษนะคะเลี้ยงช้างนะคะมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะคะสืบทอดมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ สืบทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะแต่ก่อนนะคะก็ พี่ทาโร่นะคะก็ และน้องโอเล่นะคะเป็นน้องช้างนะคะที่ เคยนะคะขายแหวนขายพระนะคะในบนท้องถนนนะคะแล้วก็ เป็นช้างเล่ร่อนนะคะมานับหลายปีเลยนะคะ มานับหลายปีนะคะ แล้ว มานะคะปี ห้าเก้านะคะสองห้าห้าเก้านะคะก็มีโครงการนะคะ นำควานคืนถิ่นนะคะพาช้างกลับบ้านนะคะ พี่ทาโร่นะคะและน้องโอเล่นะคะจึงได้มาอยู่บ้านนะคะ สองเชือกด้วยกันนะคะพี่ๆแม่ขา อยู่บ้านจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะจนถึงทุกวันนี้เลย วันนี้นะคะก็ได้พาพี่ทาโร่นะคะ และน้องโอเล่นะคะมา เที่ยวนะคะนอกบ้านนะคะแล้วก็มาเล่าประวัติความเป็นมานะคะของน้องช้างทั้งสองเชือกเลยโอเล่นะคะโอเล่ ของเรานะคะ อ่าวันนี้ได้มา เที่ยวป่านะคะดีใจจริงๆเลยนะคะ วันนี้พ่อควานได้มีเวลานะคะพาออกมาเที่ยวป่านะคะแล้วก็มาเล่าประวัติความเป็นมานะคะของน้องๆทั้งสองเชือกนะคะ พี่ทาโร่ก็เล่นโคลนอย่างสบายใจเลยนะคะ น้องโอเล่ก็ เล่นดินนะคะขว้างดินเล่นยืนเล่นนะคะ ถูนั่นเลยนะคะอย่างสนุกสนาน มาดูโอเล่หนุ่มหล่อของเรานะคะ ฝั่งนี้เลยนะคะ วันนี้ได้มาเที่ยวป่านะคะ บรรยากาศก็ฝนตกลิ่นๆนะคะ วันนี้พ่อควานก็ได้พามานะคะ เที่ยวป่านะคะ ทั้งสองเชือกเลยนะคะ พี่โอเล่แล้วก็ทาโร่ของเรานะคะ อร่อยหรือเปล่าทาโร่นะคะ วันนี้ได้มากินอาหารป่านะคะ ต้นกระดูกอึ่งนะคะ แล้วก็เครือสมุนไพรเยอะแยะเลยนะคะ ในป่าวันนี้ ครอบครัวนะคะ บ้านน้องตังหยงนะคะ ก็มีพี่น้องนะคะ อยู่ร่วมกันสี่สี่เชือกนะคะ ก็จะมีพี่ทาโร่นะคะ โอเล่นะคะ แล้วก็พี่น้ำเพชรน้องตังหยงนะคะ พี่ทาโร่อายุสิบห้าปีนะคะ น้อง โอเล่ก็สิบเอ็ดปีนะคะ พังน้ำเพชรก็ สิบสามปีนะคะ น้องตังหยงก็หกปีนะคะ อาศัยอยู่ร่วมกันทั้งหกเชือกนะคะ แม่ควานนะคะ คุณตาคุณยายท่านก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ในน้องๆช่วงวัยเด็กก็เลี้ยงดูเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนะคะ รักเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ ให้น้องๆได้ทานนมนะคะ เอส ยี่สิบหก บ้างนะคะ นมและตะซอยบ้างนะคะ เลี้ยงนะคะ ดูเป็นอย่างดีนะคะ เปิดพัดลมให้นอนนะคะ ดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนะคะ เพราะว่าน้องช้างก็เคยมีบุญคุณกับครอบครัวนะคะ ก็ต้องดูแลน้องๆนะคะ ให้เป็นอย่างดีนะคะ น้องๆก็อาศัยร่วมกันสีเชือกนะคะ เป็นพี่น้องนะคะ เป็นน้องช้างตกงาน ช้างตกงานก็เป็นพี่น้ำเพชรกับน้องตังหยงนะคะ แต่พี่ทาโร่กับโอเล่ก็ยังเป็นช้างนะคะ อยู่ในโครงการนะคะ ที่ มีโครงการอยู่นะคะ พี่ทาโร่ก็เดินนะคะทานอาหารป่าอย่างอร่อยอร่อยเลยวันนี้นะคะพ่อควานก็ได้มีเวลาพามาเดินนะคะกับน้องโอเล่ของเราเลยวันนี้นะคะ ไปไหนแล้วนุ่น หาพี่ทาโร่นะคะก็ได้เดินนะคะเดินธรรมชาตินะทานไปเรื่อยๆนะคะตามประสานะคะสัตว์ช้างนะคะที่มีสิ่งมีชีวิตนะคะตามสัญชาตญาณเลยนะคะน้องๆก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินหาอาหารนะคะที่ถูกใจของพี่ทาโร่เลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่พ่อควานได้พาออกมา เดินนะคะ เที่ยวป่านะคะวันนี้ ทาโร่กับโอเล่ของเรานะคะ มาต่อนะคะน้อง ทามเพชรนะคะกับน้องตังหยงนะคะเป็นน้องช้างตกงานนะคะที่ไม่มีงานทำเลยนะคะแล้วก็มาเจอวิกฤตโควิดนี้นะคะก็ไม่ได้ไปไหนนะคะอยู่บ้านนะคะ แม่ขวัญก็จะขอจบการเล่านะคะประวัติความเป็นมานะคะของ น้องช้างนะคะ ทั้งสี่เชือกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังตังหยงด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ